จูดมาจูดใกล้เห็นว่าหญ้าย้อยลงชับสาวต้าเฮ้ย ระวังเด้อเบิ่งแน่นะ เพิ่งเพื่อเพื่อเพื่ออยู่นะหามันเพิ่นก็ได้ <laughs> ใครอยู่ดอกอ่ามื้อนี้ลมบ่อ่านักหน่วงบ่น่วงในปานใดเนาะ โอ้ยงามแล้วบาดนี้เกลี้ยงแล้วบาดนี้เนาะนี่ตัดก็พอตัดแล้วนาเราก็ขายปัวแล้วแหละ
อืม
บ่มีนาเลย
อืม
เนาะ
โอ้ย
หมูนี่ก็บ่ตัดดอก
เรื่องเป็นย้อนนี่นะไปตัด
นั่นแหละ
เป็นย้อนไถนานี่นะ
อืม จังว่า
ยันบ่มีหยังเลยเจ้า
ตามที่เพิ่นว่าแหละ ลูกเคยก็ เป็นแต่ดนเลยบันไดก็บ่ตุยจักเทื่อเราอะโอ้ยยังแค้นเข้าไปใหญ่เราอะ
อืมว่าใช่ไหมเท่านะ
อืม
อืม กินหมูเพิ่นรสเป็นได
โอ้ย
ได้ยินอยู่ว่า
ว่า ว่ากินหมูกระดองยังไม่ได้จีบเนาะตอนนั้น
อืมว่าแล้วลูกสาวเป็นใจนี่แล้วแล้ว
อ่าโธ่เนาะ จูดมาจูดใกล้เห็นว่าหญ้าย้อยลงชับสาวต้าเฮ้ย ระวังเด้อเบิ่งแน่นะ เพิ่งเพื่อเพื่อเพื่ออยู่นะหามันเพิ่นก็ได้ <laughs> ใครอยู่ดอกอ่ามื้อนี้ลมบ่อ่านักหน่วงบ่น่วงในปานใดเนาะ โอ้ยงามแล้วบาดนี้เกลี้ยงแล้วบาดนี้เนาะ อืมคือสิบ่ได้ท่วงแล้วบาดนี้ <laughs> เนาะเอาสบายดีเด้อ <laughs> โดยโดย อ่าจูดจูด <laughs> ว่าหยอกกันดอกพี่น้องเลย เอาเนาะสบายดีทั้งนี้โอ้ยกินก็เอิ้นดีกว่าเนาะ
สบายดี เด้อพี่น้องเด้อ
เออเอิ้นพี่เอิ้นน้องเพิ่นแหน่กินก็ได้
กินอ่า
อ่า
ตำบัวจีไข่ก็มากระทิน
ตำหัวชีคือพี่น้องเอ้ย
ลืมที่ เจ้าเอาเท่าไปหาไปก่อนบ่ตาลืมนะ
หาแม่น้องกง
อืมว่า
ไป เอาแล้วเนี่ยอันแม่น้องแม่แม่กงนะ
อืม
แม่น้องลาน้อย
อืม
อ่าเพิ่นโทรมาหาอ่าเพิ่นยืมโทรศัพท์ตะนุ่มโทรนะ
อืม
เออไปหาเราแหละ แล้วโอ้ยเบิดข้าวกินแล้วล่ะวะ หลายแนวเนาะหลายแนวเบิดหลายแนวเป็น แต่ก่อนก็ช่วยเหลือเราก็ได้รับการช่วยเหลือหลายอยู่แล้วก็ แต่ว่า ลูกเราเนี่ยบ่เป็นใจให้ปานใด น้องน้องผู้ซื้อลาน้อยนะ
เพิ่นได้เอาผัว
เออมีผัวมีครอบมีครัวแล้วก็ เว้าง่ายๆเว้าตามแล้วเว้าแหละพี่น้องเนาะจักหน่อยสิว่าเว้าต้าเว้าใส่ผู้นั้นผู้นี้แม่เราว่าพอได้ ผัวแล้วเปลี่ยนไปเนาะถึงขั้นตัดแม่ตัดลูกพู้นแหละ
อืม
เอ้า ว่าบ่แม่นแม่ว่าซั่นลูกได้เป็นคนเว้านะ
เนาะ
อ่าแม่ครูอยู่เงิน
แซ่บไปลองเลยเนอะ
นั่งที่แล้วจังเห็นเนาะนี่เออไปเบิ่งมุมเลย
ข่อยประกล้าตัดได้ก่อน
อ่าเนาะเอาพี่น้อง
ตัดนี่ข่อยท่านปัดหน้าครับ
อย่างใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสู่คน เนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำ มาพี่น้องเนาะมากินเมี่ยงกินส้มน้ำกัน เออจะตัด พ่อแม่ลูกกับเพิ่นเพิ่นกับบ่ปันหน้าเจ้าแล้วแหละ
เบิดเด็ดขาด
นี่ตัดก็พอตัดแล้วนาเราก็ขายปัวแล้วแหละ
อืม
บ่มีนาเลย
อืม
เนาะ
มันมีกับตัดดอก
เพราะ
เรื่องเป็นย้อนนี่แหละใครตัด
นั่นแหละ
เป็นย้อนใครหน้านี่แหละ
อืม จังว่า
ยันบ่มีหยังเลยเจ้า
ตามที่เพิ่นว่าแหละ ลูกเคยก็ เป็นแต่ดนเลยบันไดก็บ่ตุยจักเทื่อเราอะโอ้ยยังแค้นเข้าไปใหญ่เราอะ
อืมว่าใช่ไหมเท่านะ
อืม
อืม กินหมูคนรถเป็นไร
โอ้ย
ได้ยินอยู่เราเอา
ว่า ว่ากินหมูกระดองยังไม่ได้กินเนาะตอนนั้น
อืมว่าแล้วลูกสาวเป็นใจหนูแล้วแล้ว
ลูกสาวแห้งหัวเราแล้วก็แห้งเป็นผัวเนาะ
อืม
ผัวแล้วก็ได้
ตามเพิ่นสอนอยู่พังแล้ว ยี่น้องน้อยแล้วกะ ธรรมดาอยู่
น้องฉันเห็นตอนที่คอยไปกับเจ้าว่าคอยเป็นคนไทยเจ้าไปไทยครับ
ฮะ
เราใส่กิโลขวดนั่นนะ
ก็เฮือนนั่นหรอวะ
แม่น
จากนั้นแล้วน้องน้อยน้องกง มาแม่นน้องน้อยอ่ะก็น้องเดี๋ยววะ มีมีสองคนอ่ะ
ถึงเสือ
เป็นเรือ
ไม่ได้สตาร์เด้อ นั่นแหละตามภาษาคนหิวแล้ววะละ
อืม ลาบซีนก็ยังบ่ซอได้พี่น้องเนาะ กินลาบซีนกูมือกันว่า
แต่บินหันถามหาเบอร์ข่อยบ่มีแล้วข่อย
อืม
เอาเฟซโทรให้
เอาเฮ็ดให้กูจักนำมันเนาะ เราก็ติดตามเบิ่งคลิปไปเนาะ
ยันเรา เคยเห็นในคลิปหนึ่ง
เห็นอยู่นะเฮ็ดเด้อคือเฮ็ดตาตาคือว่าคือว่าเนาะจื้อเอานะ
อืม ว่าเราเคยเข้ามาอยู่แถวนี้
อืม
บ่นุ่มกำลังตื่นนอน
แต่เราบ่จักหรอก
เนาะ
พอแล้วพอแล้ว
ที่ว่าห่วยชาวตามีเวียกกูซังโทรมาซังเว้ย บ่แล้วว่า จื้อข่อยได้บ่ว่าซั่น โยบ่แม่นเด้อนี่วะ อืมฟังเสียงปากบ่เดียวก็ฮู้นะเสียงปากผู้ไทยเด้อเนาะ
เพิ่น
แม่น
อืม
พาเพิ่น มาหาหมออย่างนี้เลย
ไม่ได้หาหมอแล้ววะเนาะ อืมลองแรกๆเนาะ
ร้อยบ้านน้ำขาม
ลงมาถาม
คิดว่าเราเศร้าแล้วเพราะว่า
แล้วเป็นโดนบ่
เราเป็นมาได้หลายปีแล้ว
อืม
สองปีสามปีแล้ว เลี้ยงนักเลยครับพาลูกของผัว
ที่ได้เนาะ
อืม เดี๋ยวไปเลยไป ตอนนี้เข้าที่มากันบ่มีอ่ะ
อืม
อันจากโทรใช้เพิ่นกัน บ่มีเบอร์ไผเราอ่ะ
อืม
เบอร์เจ้า
บ่ยามูว่ามาฮอดโรงหมอกลุ่มกะ สิหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำไปส่งให้อีดอกว่ะ งามบ่มีข้าวกินนะ เงินเบิด มันเหลือเงินห้าสิบพัน บัดยังให้ลูกซื้อข้าวกินแน่บัด คิดบ่เข้าอะไร โทรหาบ่แซนมาบ่ติด ที่ว่าเคยโทรน่ะเว้ย แต่ขนาดบ่จอบบ่จิตยังเปลี่ยนชื่อไปแล้วว่ะ บ่จิตก็เปลี่ยนมาใส่บ่จิตอุทุมพรเนาะ
แม่
ตะกี้นี่จิตจิต บ่ได้ได้พี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าบ่อยากรับบ่อยากหยังมันบ่ได้ได้ถ้าเฮาเปลี่ยนชื่ออะไรมันบ่ได้ พอแล้วสตาร์คอยบ่กินว่า
<laughs>
โจมถ้วยโจมบวกมาล้างพี่น้อง ดองลายดีมั้ยเนาะ
โอ้
บัตรเชิญได้บ่ต้าเอ้ย
คำอยู่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนไหม
อืม
อยู่ ใกล้ๆ เป็นเพื่อน
บ่ได้นะบ่กันเนาะ พอบ่ได้
ผมว่านั่นเห็นแบบลงเขา
พอบ่ได้มาซื้อกินแมลง
แต่ผมมีเกิบ
ว่าแล้วใส่บัตรเทินกันใส่หน่อยก็บ่คือเนาะแล้วเนาะ
อืม
ห้าสิบหรือแสนขึ้นไป
เลขหาผู้แรกมึงกินไป
หาทิปมันยังน้อยอยู่
ก็ลืมใจช่องให้มันจักสาวสีอีกมั้ยนะ <laughs> คือตัวเบิ่งบ่
อืม
ฮะ
เอาทองมาส่งไปใส่ทองบ่
มาพี่น้องมา คลิปนี้ก็นั่งกินเบ้ากันไปไปซี่แล้วพี่น้อง
ใส่แล้วแสนหนึ่งหมื่นก็ได้
หนึ่งใครอยู่
เจ้าของไม่ได้ไปลงเตาเสย
ไปจ้าอยู่บ่มื้อนี้ อืม
อ่าเข้าบ้าน
จมว่ากระบาบอ่า น้องน้ำหวานว่าจอยจอย
ไปอยู่
บัดแม่เข้าแต่บ้านว่าเว้าเพิ่นว่านี่ พ่อขอดใส่แล้วว่าบ่มีเงินใส่น้ำมันเหรอ
อืม
คือได้ยินว่าใช่น้องน้ำหวานเอาผัวบ่
กูยังน่ะ อืมมีผู้มักก็หาแล้ว
เด็กเอา เด็กน้อยเนาะเขาเอ็นว่ากะ เขาเอาหมดแล้ว
เดี๋ยวหัวเราว่ากัน
ไอ้แม่หันเอา
แล้วเราว่าหยอกว่าอีกแล้ว
สบาย
แม่เบิดกูต้าแล้วว่ะ
กระบาบน้องน้ำหวานละจักเลี้ยงน้องจักตักน้ำตักใน
เราก็ฮู้ได้ว่าว่าก็เราก็ฮู้ได้แต่เอาเป็นได้คือไงล่ะ อยู่อยู่กับจักอยู่อย่างนั้น เขาไปยังจะเขาไปบ้านนะมันเขาไปเล่นชื่อนั่นหรอวะ
อืม ว่าตกตรงนี้เนาะ
อืม บัดย่างกับ มันย่างมันเคยขี่รถอ่ะ
เออ คำคอยเขาคือการคำยางคอยยางหลัดเยอะก่อน
อืม อืม
บ่ได้ยางทางนะ
เคยขี่รถได้หรอ
แต่บ่เคยแต่บ่มีรถกะ บ่ได้ยางเรื่องทางทั้งหมด
ก็เข้าใจอยู่เนาะ ก็เข้าใจอยู่ว่าเคยพี่น้องเนาะแต่ว่า ในกรณีถ้ามันจำเป็นอะไรนี่เฮาเฮาก็ต้อง ยอมแหละพี่น้องเนาะยอมย่างแหละ เพราะว่ามันบ่จำเป็นเด้
หายก็อดเอาเนาะ
เพราะว่า เฮาเข้าไปลิ้นซื่อๆเด้เฮาบ่ได้เข้าไปเวียก มันมันบ่ได้จำเป็นนะคือตู้นี่ สามล้านบ่เราว่าคือล้านห้าบ่ว่าว่า
เอาตู้บ่หวาน
อืม มันบ่จำเป็นเลยว่าติดหนี้แล้วว่ะ
ตู้อย่างตู้ห้างเลย
ตู้
บ่แล้วตู้ใส่เครื่อง
อืม
แม่นอยู่แต่ว่า มันบ่แม่นจำเป็นบ่ผิดเนาะ
อืม
บ่จำเป็นต้องตู้เยอะ
ตอนนี้นะขนาดเขาสองเทื่อแล้วเขามาอย่างเอา อันกันสด ให้อะไม่ต้องบ่เอาอะ
ๆแต่ว่าเงาแล้ว
แล้วเอาตัวมันจำเป็นก่อนแล้ว
เขาคุ้มไว้จนว่า
สามารถได้บอกได้ว่า โอ้น้องนวาเราจอยแห้งเลยเดี๋ยวนี้นะ
อืมผมเปียก อย่างแล้วว่าบ่มีเงิน เขาก็เว้าหลายอย่างเนาะ ว่าเนี่ยเป็นตาย้านผู้ใด
อืมตัวการค้าเนาะ
สองเทื่อแล้วเขามา ล้านห้าพู้นดาว
ตัวการค้าเอิ้นกับแม่นความเบิ่นอยู่เฮาใช้มันก็ปลอดภัยอย่างหนึ่ง
ก็แม่นอยู่เพิ่นนั่นน่ะก็เฮา
แต่อย่าลืมไปว่าใส่หยังอิหยังก็ให้มีสติพี่น้องเนาะ
มันบัด มันบัดคำว่านั่นนั่นขาดนี้
อุบัติเหตุนี่มันบ่ได้ว่าอิหยัง อิหยังก็คือกันมันเป็น เรือนสิหรูสิงามรถสิหรูสิงามทำใดก็อย่า เจ้าเมามาเจ้าขับ มันก็ พาจะลงคลองคือกัน
เงินเฮาเองติ
แม่น เมาเอง อืม
เขาก็ไล่ความละเอียดให้พังสู่นั่นมันดอก
ครับครับ อืมต้องหอดเด้อ
ยอมไหม
อืม
เขาก็
วานห้องท้องตัวตัว
เก่งเนาะ
อืม อ่าบ่ไหวเลย ยอมแล้วค่อย ปอความหนาวของประเทศลาวพี่น้องเนาะจุดเป็นน้ำแข็ง
ตั้งไว้เป็นเป็นน้ำเป็นเป็นน้ำแข็ง
อืม โหดโห บ่ขออนุญาตน้ำกินลายกับข้าวแขวแมง เจ็บ
ไปเรื่องอีกก็พอได้อีกเนาะ
บ่แม่นว่ามันเป็นแขวแมงบ่ตาแขวยามหินลงบดแล้วมันแตกมันแตกมันเป็นมันเป็นป้องบัดนี้ มันแหว่งเด้แล้วกินหยังเข้าไปก็มันเกาะมันคานะ
อืมแต่
อะไรก็บ่ได้ไปอุดก่อน
บ่บ่นั่นเนาะมันบ่เช้าเนาะ
บ่ได้ก็บ่แม่นสิว่าแบบชาติแบบเปื่อยดำแบบแขวแมงนะมันบ่แม่นแบบมันแตกทีเด้แขวมันแตก บัดนี้พอเฮากิน มันนุนๆๆเข้าไปมันก็อึดอัดได้บัดนี้พอเจ้าบ่เอาออกบัดมันสิเน่าเด้
แม่
อืม ว่า ไปอุดบ่วะ อ่าโธ่ จังไดอ่าเข้าหาบอลซื้อได้แล้วบ่
ชื่อแล้ว
ซื้อได้จักชอบนะ
ที่หาสอบ เครื่องวังเจ้าไปแก่บอกทางตอนนั้นื
เออ อ มเข้าเข้าเข้าปีนี้อยู่บ่
เขากิน
อืม ประมาณได้ประมาณได้บ่สามชอบ
ห้าห้า
อืมโอเคอยู่เหรอ กิโลนึงเท่าไหร่ก็เดี๋ยวนี้
ตัวหนึ่งเจ็ดพันหก
โอ้โหแสดงว่าเข้าขึ้นได้จ้ะช่วงนั้นเราซื้อ หกพัน บ่
หกพันสาม
เนาะ เออฮะบ่ได้ซื้อแต่หึงเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่า แต่ว่าคือผู้ใหญ่เพิ่นถามก็ไปเสนอราคาเก่าดิเรียบร้อยบ่จุบ <laughs> กิโลนึง
อืม นี่ก็คือว่า พอดีล้านห้าแสนสี่สิบปลาย
เออแต่ว่าข้าวเปลือกนะยัง สิบห้าพัน อยู่พี่น้องเนาะ กิโลนึง สิบห้าพัน บ่แม่นข้าวสาร
ล้าน
เออข้าวสารกิโลสิบห้า บัดนี้เจ้าระวังดีๆเด้อบัดนี้ เพิ่นติดไว้สิได้สิบห้านะมันมีหลายกระทามเด้ บัดเจ้าสิเอาดิอันนี้เกรด B อันนี้เกรด A ว่ะเกรด A
มีเศษอีกเนาะ
มีเกรดได้ตัวนี้เขาเขาอ่อนเขาหอมว่าซั่นอ่าตัวนี้เขาอ่าธรรมดาอีกได้อืม
โอ้ย
เขาว่าแบบข้าวเจ้าหนังยังไข่
แม่น บัดนี้คือข้าวเจ้าก็สิมีข้าวเจ้าข้าวหอมมะลิแม่นบ่แล้วก็ข้าวเจ้าธรรมดาทั่วไปนี่ก็อีกแบบนึงเห็นนะ
ตอนนี้มะลิอ่ะแซ่บได้
อ่า
เฮ้ยข้าวเหนียวมันดีกว่านี้บ่
นี่แล้ว
เอ้าบ่มีเลยเนาะ ข้าวเจ้ามะลิข้าวเหนียวมะลิก็น่าสิมีแล้ววะ
ว่ามันหอมนี่
มันหอมเลย
อ่อนเท่านี้นะ
อืม
สร้างกกลีนเนาะตอนนั้น
โอ้
คักอยู่คักอยู่ แต่ว่าไปเว้านำอ่า คนยันหงายหลังแล้วบัด มักกะถินมักกะเสก บ้านจะเอิ้นมาไง
กระทิน
เออ
กระทินกระทิน
เออค่อยก็
แล้ว ว้าว
อ่ามักกะถินมักกะเสกก็ว่า
อยู่ไทยแบบ เอิ้นมากต่อเนาะ
อ่า
แต่ต่อต่างหากไหนตัวนู้น
สตอยังไงหั่นก็
แต่ต่อในไงนึง
นี่มักกะถินมักกะเสก
อืมอันนี้สตอน้อย
มีหรอก
ตอนน้อย เออแต่ว่าคือนี่เพิ่นก็เอิ้นมักกะถินคือกัน กะถินน้อย
กินเรื่องถิ่น
อ่ากะถิน กะถินลืมทิน เอาสรุปมื้อนี้มีแต่งานแก้วงานดองน้องมูก็ได้บัตรเชิญว่าซั่นเนาะโอ้ยมีคู่ไปแล้วบ่น้องมูนี่
เมื่อบ่เฮาไป
โย
มันเมื่อข่อยสิยากินนะ
เขาขางัวนะ
ว่ามันยังแซ่บอยู่เลย
อืมเอากินแล้วแหละเนาะเพราะว่า มันเบิ่งมันเบิ่งคือเช้าตลอดได้เพราะว่าแดดบ่ออกแต่เว้นบ่เห็นพี่น้องเนาะแท้จริงก็สี่โมงแลงแล้วได้ฮะ พอถึงเจ้าเฮ็ดกินหยังสตาเมื่อคืนนี่คือว่าโพดโพงโมงแตงแท้ ฮะ
ต้มหน่อไม้คืนหวาน
ตกลงไม้ สวยบวงเรือลายแท้ฉลองกันนั่งนี่
กินแต่หวานนี่พูดแหละ
แต่ว่านี่อุ้ยกินว่านี่ลากเช้านี่กินมื้อนี่ล่างมื้ออื่น
มันหนาวไอ้ว่าหวานนี่ว่าหนาวนะ
บ่ โธ่ น้ำอาบอยู่บ่ฉันเนาะ
บ่
อาโธ่เฉพาะตะนุ่มจะอยากปบ
อาบ อา
ฮะ
อาบมาแล้วน้ำ
อาบคือบ่ท่ะเนาะ อาบอยู่บ่น้ำนี่บ่อ้ายหัวเนาะ เออหมายบ่ต้าว่าหยอกไปตู้เพิ่นได้เอา ช่างเว้าเนาะคนบ้านอันนี้ว่า ขุดยังแม่น่ะขุดแมงว่าซั่นจักแมงหยัง เบิ่งจิโร่ จิโร่น้อยโอ้ย บ่ถามว่าไปแง่หยังก็แง่ไข่ว่าโอ้โห แง่ไข่
ว่าสั่งเนาะ
โอ้ยจนชันนะห้วยไข่มีหลายไข่เด้เว้ยบ่ได้ว่าไข่มดแดงโอ้ย เนาะ
ไปใส่ผ้าผมนะ
อ่า ไปซะเมื่อก็เด้อตะนุ่มเด้อ อ่า
ขอบใจหลายแต่นุ
ฮู้เนาะ บ่ลืมหยังบ่ ลืมจักแล้ว บ่ได้ฝันดีหยังบ่ตะนุ่มกำคืนนี่ เนาะโอ้ยมีแต่คนบ่ฝันพี่น้องเอ้ย มีแต่งานมีแต่งานแก้วงานดองพี่น้องเนาะกูมือนี่โอ้ยงานดองสองสั้นหลายขนาดพี่น้องเอ้ยนี่แหละจังว่าทางสร้างผู้เพิ่นสิมาเฮ็ดเพิ่นกะ ขอโทษขออภัยนำหลายๆเพิ่นว่ามันอยากช้าแน่เด้อเพราะว่า งานหลาย มื้อนี้ก็ตั้งแรงงานเนาะบ้านนาแพงนี่ก็ได้ยังตู้อยู่ในบ้านสนั่นเดียว โอ้มีตู้เพิ่นนี่คักดังไผพิงพี่น้องเนาะก้อนกลุ่มกลุ่มอยู่ อ่าโธ่ นั่นแหละ เอฟ ซี เพิ่นยังว่าโอ้ยเนาะเพื่อนน้องโมว่าซั่นบ่ตาเอ้ย เฮ็ดได้ได ว่าแล้วพี่น้องเนาะอ่า เอฟ ซี ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น บ่ช่วยบ่ตาก็บ่มีเงินคือกันแน่พี่น้องเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นเว้าอยู่เฮือนน้องงูกับกระบาบแล้ว แต่โดนนี่เด้
เออก็ยังโทรนี่แหล้วประตูกับอันฉาบนี่แหล้วว่ะ
อืม
แต่บ่ได้ฉาบก็ได้เข้าประตูนี่มันก็อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้
ถ้าบ่
บ่ไหวแล้วบ่ได้เพชรกินไปแล้วบัด
แต่บ่มีประตูนี่อันตรายพี่น้องเนาะมันก็ยามลมยามหยังมามันก็ลวงกลางค่ำกลางคืนก็กึ่งปึงโพดสินะ <coughs> อ่ะพี่น้องเอ้ย จังใดก็ อ่าเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็คือจะได้ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยหลังจากกลับลงมาแต่ เพื่อนน้องบุญทวีพี่น้องเนาะแล้วก็มาหาสาวอ้วนหาสาวอ้วนก็ขึ้นมาหาสาวต้านี่เนาะพี่น้องเนาะ ฮ่าโธ่ว่า หนาวหูนี่พี่น้องเอ้ยมันครึมๆมือฝนที่ตกนี่ ยังว่าอยู่ว่าแต่เช้าตลอดว่ะเบิ่งโมงหรือปัดโธ่สี่โมงกี่เข้าห้าโมงแล้วนี่ว่ะ ทำไว้อยู่ได้ฉันเนาะ ไปะสาพี่น้องเลย อย่างใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะผมมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเลยถ้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย